เอออุ้ย sorry ค่ะ ช่วงแหกถุงมาแล้วนะคะ ทุกคนถามถึงนะคะ ช่วงแหกถุงวันนี้ก็แต่งตัวเป็นไงบ้างคะ อากาศหนาวมากเลยค่ะ วันฮาโลวีนนะคะ Happy Halloween นะคะขอทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ หมาเห่าเลยคะหมาเห่าผีเลยคะระวังผีจับหัวนะคะ อะไรยังไง ก็นี่ค่ะ ช่วงแหกถุงนะคะ ไม่ได้แหกมานานทุกคนบอกว่าโอ๊ยพี่พีไม่ช่วยแหกถุงเลยนะคะโน่นนี่นั่น Oh my gosh ให้ถ่ายอะไร สามวิ <laughs> โอ้ยขอบคุณมากค่ะพี่เล็ก พี่เล็กอีสานนะคะ แกก็จะค้าขายตรงนี้นะ นี่แกก็แถมนี้มาให้ซองหนึ่ง ขอบคุณค่ะ แต่ที่สำคัญคืออันนี้หนึ่งกิโลกรัมนะคะมะขามแช่อิ่มนะคะ ก็แหกถุงนะคะ แล้วเราก็มาชิมให้ดูกันเลยนะคะ พี่เล็กค่ะน้องได้แล้วนะคะ เอากรรไกรไปเป็ดแป๊บนึงนะคะ ตอนนี้สามีมาแล้วนะคะอุ้ยดูสิคะมันน่าทานมากเลยค่ะเพราะอุ้ยมะขามฝักใหญ่มาก คืนนี้ต้องโดนอะไรใหญ่ๆ โอ้ยไม่ใช่อืมอืมอืมฟินมาก
You need to go to fucking work. You got too much time on your hands.
อ้าวอืม
Sit there and talk on your damn telephone all day.
นี่หน่อยแต่ first first
Oh, ho, ho, ho.
อร่อยมากค่ะ อืม อันนี้สั่งมากิโลนึงค่ะ สามีถามว่าเธอ orgasm หรอ ไม่ใช่ค่ะ อืมโอเคค่ะ บ๊ายบาย
Bye-bye.